ค่าใช้จ่ายที่ผู้ขายเป็นต่างชาติแต่ใช้บริการในไทย บันทึกภาษีซื้อภ.พ.36 ได้ตรงนี้เลยค่ะ ขอพาไปเริ่มต้นตั้งแต่การบันทึกค่าใช้จ่ายกันเลยนะคะ เริ่มต้นก็กดสร้างใหม่ จากนั้นเลือกเอกสารค่าใช้จ่ายค่ะ ที่ชื่อผู้จำหน่ายตรงนี้ เราก็เลือกที่เป็นผู้ขายต่างประเทศได้เลยนะคะ ตัวอย่างเช่น Facebook อันนี้ค่ะ ตรงที่ตั้งธุรกิจ เราระบุไว้ว่าเป็นไทยหรือต่างประเทศดูได้จากตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่วันที่ให้ตรงกับวันที่ในเอกสารที่เราได้รับมานะคะ ถัดมาก็มาใส่รายละเอียดของค่าใช้จ่ายค่ะ เช่น ยิงแอดใน Facebook เดือนตุลาคม เป็นต้นค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ของค่าใช้จ่ายกันนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือการตลาดและการโฆษณาใช่ไหมคะจำนวนเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ ก็ระบุไปตามเอกสารเลยค่ะ ซึ่งค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายไปในต่างประเทศ VAT จะเป็น 0% ใช่ไหมคะ ให้เรามากดที่จุด 3 จุดตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกเป็นภาษีมูลค่าเพิ่มแบบแยกรายการ จากนั้นก็กดกากบาทปิดไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะถึงจะค่อยมาเลือกภาษีตรงนี้ว่าเป็น 0% นะคะ แล้วก็บันทึกเอกสารได้เลยค่ะ ต่อมาก็มาเพิ่มการจ่ายเงินนะคะ แล้วก็เลือกช่องทางการจ่ายว่าจ่ายไปด้วยวิธีใด เช่น บัตรเครดิต แล้วก็บันทึกได้เลยค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายก่อนไปทำภาษีซื้อกัน ก็คือเพิ่มข้อมูลใบกำกับภาษีที่ได้รับตรงนี้เลยค่ะ จากนั้นกดเพิ่มข้อมูลเอกสารและรายละเอียดไว้ได้เลยนะคะ สิ่งที่ต้องใส่คือ เลขที่เอกสารที่เราได้รับมาจากซัพพลายเออร์ค่ะ แล้วเห็นตรงนี้ไหมคะ แบบฟอร์มภาษี ระบบจะเลือกให้อัตโนมัติตามที่ตั้งธุรกิจที่เราได้ตั้งค่าไว้ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรามาระบุมูลค่าที่จ่ายจริง เพราะในบางกรณียอดเงินที่ระบุในเอกสาร กับยอดเงินที่เราจ่ายไปจริงๆ อาจจะไม่ตรงกันค่ะ ระบบก็จะคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มให้ทันที เราก็กดบันทึกได้เลยนะคะ ทีนี้เราก็มาเริ่มจัดการภาษีซื้อกันเลยค่ะ เราก็ไปที่เมนูบริหารบัญชีตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกบริหารภาษีมูลค่าเพิ่ม จากนั้นก็มาจัดการเอกสารภาษีซื้อกันเลยค่ะ แล้วก็กดที่แท็บรอยื่นภ.พ.36 นี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเจอกับเอกสารที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้นะคะ ให้เรากดที่สถานะของรายการนี้ แล้วก็กดเตรียมแบบยื่นภ.พ.36 นะคะ ระบบจะเด้งไปที่หน้าเตรียมแบบยื่นภาษีรายเดือนค่ะ ให้เรากดสร้างใหม่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกเตรียมแบบยื่นภ.พ.36 ค่ะ ก็จะเจอกับเอกสารที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้ใช่ไหมคะ เราก็แค่กดติ๊กที่ช่องหน้าเอกสารตรงนี้ แล้วระบบก็จะแสดงข้อมูลของภาษีที่เราต้องชำระไว้ที่ด้านบนมุมขวาตรงนี้ค่ะ จากนั้นก็กดบันทึกได้เลย ระบบก็จะ pop up ข้อมูลภาษีที่ต้องชำระมาให้อีกครั้งนะคะ ซึ่งเป็นข้อมูลที่เราจะต้องนำไปกรอกในแบบภ.พ.36 หน้าเว็บไซต์ของกรมสรรพากรค่ะ เราก็แค่กดบันทึกแบบยื่นภาษี เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ ระบบก็จะขึ้นสถานะว่ารอชำระภาษีอยู่นะคะ ถ้าเราไปจ่ายเงินก็มาเปลี่ยนสถานะว่าชำระภาษีแล้วด้วยค่ะ แล้วก็เลือกช่องทางการจ่ายเงินของเราไปได้เลยนะคะ พอเรามาดูที่รายงานภาษีซื้อภ.พ.36 ก็จะมีข้อมูลขึ้นมาให้แล้วค่ะ ทีนี้พอเราได้ใบเสร็จรับเงินจากกรมสรรพากรมาแล้วนะคะ ให้เรากลับมาที่หน้าจัดการเอกสารภาษีซื้ออีกครั้งค่ะ แล้วก็กดที่แท็บรอใบเสร็จตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็มาเปลี่ยนสถานะเพื่อกรอกข้อมูลของใบเสร็จสรรพากรที่ได้รับมาด้วยค่ะ พอเราทำตามขั้นตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถเอาภาษีนี้นะคะ ไปยื่นรวมกับภ.พ.30 ได้แล้วค่ะ โดยกดไปที่เตรียมแบบยื่นภาษีรายเดือนนะคะ จากนั้นกดสร้างใหม่ แล้วก็กดเตรียมแบบยื่นภ.พ.30 ได้เลยค่ะ ระบบก็จะมี pop-up เตือนขึ้นมานะคะ ว่าเราเนี่ยมีภาษีซื้อภ.พ.36 จำนวนกี่ใบ ถ้าเราอยากยื่นภายในเดือนนี้เลย ก็กดเลือกได้เลยค่ะ แล้วก็กดยื่นรวมกันกับภ.พ.30 ที่มีได้เลยนะคะ ระบบก็จะมีข้อมูลภาษีซื้อที่ต้องชำระไว้ให้ด้วย เราก็แค่กดบันทึกตามปกติได้เลยค่ะ ระบบก็จะ pop-up ข้อมูลให้ตรวจสอบอีกรอบนะคะ ซึ่งข้อมูลนี้เป็นส่วนที่เราต้องนำไปกรอกในแบบภ.พ.30 ที่หน้าเว็บไซต์ของกรมสรรพากรค่ะ ถ้ามีภาษีซื้อยกมาจากเดือนที่แล้ว ก็สามารถกรอกที่ช่องนี้ได้นะคะ เรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกแบบยื่นภาษีได้เลยค่ะ พอเราไปยื่นภาษีและชำระภาษีซื้อนี้เรียบร้อยแล้ว ก็มาเปลี่ยนสถานะตรงนี้เป็นชำระภาษี แล้วก็กรอกช่องทางการจ่ายเงินที่เราจ่ายไป จากนั้นก็กดบันทึกได้เลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นขั้นตอนการเตรียมข้อมูล เพื่อยื่นแบบภาษีซื้อภ.พ.36 ไปจนถึงยื่นภาษีซื้อภ.พ.30 ใน FlowAccount นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับนักบัญชีและผู้ประกอบการทุกท่านที่ใช้งาน FlowAccount ด้วยค่ะ